เมื่อนางมัทรีได้ฟื้นกลับมา ไม่เห็นลูกยา ก็ทรงห่วงใย พระเวทไม่หลอกพูดบอกความจริง ว่าลูกชายหญิง สองเรา มีหาย พี่ยกให้พระมัทรีไม่ต้องตามไป ขอให้น้อง จงได้ อนุโมทนา ฝ่ายอินองค์ นอจงแจ้งเหตุกลัวอาเพศต่อไป ภายหน้า แปลงกายมาขอองค์พระ ชายาเวสสัน ตราก็ ทรง ยินยอม ฝ่ายเท้า ชราพาสองกุมาร ผ่านชัล สถานของทูล กระหม่อม ทานก็กู วิ่งมา กูล้อมจับไอ้เท่า หลังงอมไปเฝ้าเจ้ากรุงสัลชัย ท้าวไทยสอบถามตามความทวนทีก็จึงเบิกเงินนี้นำเอามาถ่ายชลีกัน กลับมาเป็น ไทยจัดงานเลี้ยง ใหญ่ เท้า ชราเอาเงินมากองเอาของมาแจก ชูชกกิน แหลกท้องแตกดังว่า ถ้าเงินและทอง พี่น้องไม่มา องค์พระ ราชาเก็บเข้า วังใน ก็แล้วจัด ขบวนไปรับเวสสันดรทั้งสองบังอ่อน กัลหานีสาย เจ้ากรุงสาลชัยไปรับเวสสันดรหก กษัตริย์นะที่ต้องพลัดพากพอถึง พำนักเล่าสวง สถาน สลบนะ สลาย ที่ในดงดอน เดือดร้อนถึงเท้าอินทานบันดาลลมโยกฝนโบกฟ้าฟาดทางหกกระสาดก็ฟื้นสังขาร แล้วพากันกลับนะยังกรุงพาราปกครองให้ฟ้า จนสิ้น พระชนเวสสันตรา มหาทานทำเพียรพัง พยายาม กระทำกุศลทั้งหมด สิบชาติเบื้องบาทอยู่บน กำเนิดอีกคน ก็คือพระ สัมมา ว่า แลจบนะครบสิบสามกัน ย่อย่อทุกท่าน ฟังต่อเลยนะ กราบชาติให้ฟังต่อท่านจ๋า ได้โปรดฟังเถิดนะ จะร้อง อีกทีเจ้ากรุง สัญชัยกลับชาติมาใหม่ จะบอกอีกที จะบอกวันนี้ให้ฟังหน่อยนะนะเป็นสุดโท ธนะ พุทธ บิดร วันนี้ฟังกัน ว่าให้ดีส่วนนางผุดดีกลับชาติเป็นใคร จะขอบอกนะ บอกท่าน ทั้งหลายบอกเลย นะเป็นนางสิริมหามายามารดาพุทธองค์ นะว่าดูแม่ ต้องดูให้ดีว่านางมัดสีกลับชาติเป็นใคร จะบอกกันไว้ ไว้เลยนะมัดสีกลับชาติมาเป็นพิมพาไม่ชมยง ว่าเป็นพิมพา แม่ชมยง เรียก อีกชื่อว่านางยโส ธรา หรือนางพิมพา แม่ชมยง ว่าดูลูกก็ดู ว่าดูให้ดีว่าส่วนพ่อ ชาลีมากับชาติเป็นใคร จะบอกท่าน ให้ฟังเลยนะ จะบอกไปตามตำรา กันไม่ชุน จะบอกไปตามตำรา กันไม่ชุน เกิดเป็น ราหุล ก็ ยังไง ว่าดูลูก ไม่รักพ่อแม่เป็นกรรมแท้แท้ ท่านฟังกันเอาไว้ว่าส่วนว่านางกัลหา กลับชาติเป็นใคร ส่วนนาง กัลหา นั้นกลับชาติมาเป็นพระอุบลวรรณาเทรีรู้ไหม ว่ารู้ไหมก็วันนี้กาลเทศนะก็ ดกว่าส่วน ตาชูชกมันกลับชาติเป็นใคร ว่าชูชกกับชาติอีกคนไปเกิดเป็นเทวทัตนะกันละอีกคน ละวันนี้ท่านอย่าได้สับสน ทุก คน ฟังไว้ อย่าเพิ่งหยุดว่าส่วนพระเจตบุตร เกิดว่าเป็นใคร เป็นนายชนะที่พาพระพุทธเจ้าบวช ก็ ยังไงพระ เจตบุตรก็มาเกิด กันแล้วจะเล่าไปตาม กันเลยนะ ว่าแล้วมา มาสี่ตัว มันเกิดมาเป็นใคร มาสี่ตัว ผมจะบอกท่านจ๋า ว่าผมเกิดไม่ทันหรอกนะไม่รู้มันเป็น ใคร